สีแดงทิ่มเบี้ยเข้าไป สีขาวกินเข้าโจมตี สีแดงใช้เบี้ยนอกกินเข้าเบี้ยใน สีขาวดันเบี้ยเสริมขึ้นมา สีแดงเดินเบี้ยกลับขึ้นไป สีขาวจึงขยับม้า สีแดงกิน สีแดงปูสามเบี้ย สีขาวกิน สีแดงใช้เม็ด สีขาวทิ่มไล่ สีแดงถอย สีขาวบุกอีกฝั่ง สีแดงถอยม้า สีขาวเสริมโคนยึดพื้นที่ สีแดงขยับเรือไปฝากกับเบี้ย สีขาวกิน สีแดงใช้เบี้ยกินออกนอก สีขาวถอยม้าไปตั้งรับ ฝั่งสีแดงเดินโคน สีขาวจึงเดินม้ามาจับโคน สีแดงใช้เรือผูก สีขาวย่ำม้าถอยกลับไปครับ สีแดงถอยม้ากลับมา สีขาวเดินม้าขึ้นมา ฝั่งสีแดงเดินม้ากลับไป สีขาวครับ เริ่มเดินม้าซ้ำ ฝั่งสีแดงจึงเปลี่ยนเป็นหงายเบี้ย สีขาวกิน สีแดงบุกด้วยโคน สีขาวถอย สีแดงยึดพื้นที่ สีขาวใช้เรือจับม้า สีแดงหลบ สีขาวใช้โคนเข้ามารุก สีแดงถอยขุน สีขาวขยับม้าเปลี่ยนฝั่ง สีแดงเอาเม็ดกินโคน สีขาวพัฒนาโคนบุกขึ้นมา สีแดงพยายามจะเอาขุนไปจับเรือ สีขาวจึงตีรุก สีแดงบุกขึ้นไปต่อ สีขาวจึงได้กินม้า ฝั่งสีแดงกินเบี้ย สีแดงใช้เรือผูกเบี้ย สีขาวเดินโคนกินเบี้ย สีแดงเอาเรือหลบ สีขาวได้กินรุก สีแดงขยับเรือตามไปกด สีขาวจึงเดินเบี้ย สีแดงขยับโคน สีขาวกิน สีแดง กินโคน สีขาวขยับขุน สีแดงถอยโคนกลับมาผูก สีขาวถามต่อเรือ สีแดงไม่แลก สีขาวหงายเบี้ยผูก ฝั่งสีแดงขยับโคนหลบ สีขาวเดินม้า ฝั่งสีแดงขยับโคน สีขาวเริ่มใช้ม้าตีรุก สีแดงขยับหลบ สีขาวหงายเบี้ย สีแดงรีบเอาโคนไล่ สีขาวปิดเกม ลุก จน